นักรบเห็ดโคนโชว์นิ้วหน่อยแหวนพลอยไพลินนะคะ มีแหวนพลอยไพลิน วันนี้บรรยากาศของการแถลงข่าวนะคะเป็นไปได้ว่ากาญจนบุรีค่ะ มีความพร้อมมากขนาดไหน 67 เมืองกาญจน์เกมส์ในครั้งนี้นะคะ กันทุกแขนงเลยทีเดียวอบอุ่นมากๆ มาร่วมแรงร่วม และสำหรับตอนนี้นะคะใครที่อยู่ทางบ้านค่ะ
เมืองกาญจน์เกมส์ 18-21 มิถุนายน 2000 การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี 034
ศึกษารวมทั้ง ทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ และที่พิธีกรได้นำ เรียนนะครับว่าความพร้อมของวันที่ถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะครับที่จะถึงนี้แล้วกลางปีที่แล้วนะครับในช่วงเดือนสิงหาคม 2566 ได้ผ่านเกณฑ์
ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดทั่วประเทศหัวหน้าส่วนราชการนะครับอันนี้คือสิ่งประเด็นที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้น เพื่อนในต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ยผู้สูงอายุในแต่ละที่กีฬามีพร้อมเรื่องของนอกจากสนามเรื่องของมาตรฐานแข่งขันแล้วหนึ่งเรื่องของมาตรฐานพร้อมนะครับเพราะผู้สูงอายุเนี่ยจะสรรหาเลือกสรรกันไป
ผู้สูงอายุกาญจนบุรีที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะเอาละค่ะมาถึง
เกียรติทุกท่านครับอบจ.กาญจนบุรีโดยครอบครัวท่านเองว่าท่านครับ มา แถลงข่าวว่าผู้สูงอายุมาพบได้มาเจอกันแล้วก็อบจ.
ต่างจังหวัดที่ เตรียมความพร้อมอย่างไร
M81 เปิดก็สามารถวิ่งมาได้แป๊บเดียวธุรกิจโรงแรมก็สามารถ
และประชาชนที่เข้ามาท่องเที่ยวและมาเชียร์กีฬานะครับเข้ามาในพื้นที่เพื่อให้เกิด
รวมไปถึงรถพยาบาล นะครับที่ มีเครื่องมือพร้อม
การประชาสัมพันธ์นะครับก็ต้องกราบขอบคุณ หน่วยงานสังกัดกรมประชาสัมพันธ์นะครับที่
ว่าทศพลชัยพงศ์นะครับท่านประกาศนะครับว่าทางจังหวัดกาญจน
ทำงานกับหัวหน้าสำนักงานจังหวัดมาโดยตลอดนะ ก็มีความผูกพันกันดีระหว่าง
ขอบพระคุณมากๆค่ะ และช่วงนี้เชิญท่านผู้แถลงข่าวในวันนี้พร้อมกับนักรบเห็ดโคนของเราด้วยค่ะขอเรียนเชิญเลยค่ะ
ก็ครั้งหนึ่งนะครับที่ทางจังหวัดกาญจนบุรีเราได้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬา และนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ 16 นะครับภายใต้ชื่อเมืองกาญจน์เกมนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้านอาหารสถานประกอบการ ที่พักนะครับในการต้อนรับดูแลนักกีฬาหรือผ่านไปผ่านมาในความยิ้มแย้มความอัธยาศัยนะครับในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนนะครับกับนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ามาในจังหวัดกาญจนบุรีเราจะเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องความสะอาดนะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ เรียนทางนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีในเรื่องการรักษาความสะอาดนะการเตรียมตัวในเรื่องขยะอะไรต่างๆ ก็ มีการเก็บอย่างเรียบร้อยนะครับ ไม่ให้เป็นปัญหาให้เป็นที่ดูไม่ดีนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราอยากฝากสำคัญที่สุดที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดเน้นย้ำก็คือฝากความประทับใจกับนักท่องเที่ยวนักกีฬาที่มาเยือนจังหวัดกาญจนบุรี แล้วเขาจะกลับมาจังหวัดกาญจนบุรีอีกครั้งหนึ่งครับผมเราได้มีการจัดเตรียมสนามในการจัดการแข่งขัน ซึ่งเราผ่านการแข่งขันกีฬาสำคัญสำคัญของชาติมาแล้วนะครับซึ่งเรามีความพร้อมในเรื่องความพร้อมในเรื่องสถานพยาบาลในการรองรับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุในการแข่งขันกีฬาในเรื่องสถานที่ ที่พักโรงแรมต่างๆนะครับ อันนี้เราได้มีการเตรียมการกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ในการมีส่งสายตรวจนะครับ ไปแวะเวียนนะครับ ประจำที่ตรวจตานะครับ ในเรื่องสถานที่พักสนามการแข่งขันนะครับ ในเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ความปลอดภัยของพี่น้องนักกีฬาต่างๆ เราเตรียมการไว้หมดแล้วครับ
ในส่วนของกรมรักษาเนี่ยเราก็จะมีจากการจัดการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยเป็นประจำทุกปีนะครับเพียงแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยเราหยุดไป 3 ปีนะครับก็เราเริ่มมาเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับก็ที่กระบี่ก็มี 3,000 กว่าคนปีที่แล้วที่พิษณุโลก 4,000 กว่าคน ปีนี้เฉพาะนักกีฬาเจ้าหน้าที่ 5,000 กว่าคน เราเชื่อมั่นว่าจะมีนักกีฬาเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ติดตามมากาญจนบุรีไม่ต่ำกว่า 6,000-7,000 คนนะครับตรงนี้ก็สิ่งที่สำคัญที่สุด นโยบายการดำเนินงานของเราเนี่ยเราจะตอบโจทย์ 3 โจทย์ก็คือ 1 สุขภาพ นักกีฬาทุกคน เพราะว่ากีฬาผู้สูงอายุเนี่ย60 ปีอัพทุกคนนะครับ ในสถิติปีที่แล้วเนี่ยก็สูงสุด 103 ปี ปีนี้ น่าจะมาแข่งขันได้แน่นอนครับคุณลุงสว่างนะครับก็ปีนี้จะทำสถิติ 104 ปีนะครับแต่ทุกคนเชื่อมั่นนะครับว่าเรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ยดีเพราะทุกคนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับนอกจากนั้นแล้วกาญจนบุรียังมีความพร้อมในเรื่องของแหล่งในเรื่องของท่องเที่ยว ซึ่งจะตอบโจทย์ในเรื่องของ sport tourism ได้เป็นอย่างดี นั่นก็เป็นจุดดึงดูดทำให้ผู้สูงอายุเนี่ย สนใจที่อยากมาเข้าร่วมทำการแข่งขันที่นี่เพิ่มมากขึ้นนะครับนอกจากที่สถานที่ท่องเที่ยวแล้วเนี่ยร้านอาหารร้านรวงต่างๆผู้สูงอายุเป็นกลุ่มที่ชอบลองนะครับสืบเสาะเพราะฉะนั้นกาญจนบุรีมีของดีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเห็ดโคนไม่ว่าจะเป็นปลายี่สกและอื่นๆ ดังนั้นเนี่ยก็เชื่อมั่นว่าผู้สูงอายุจะมีความสุขเป็นอย่างมาก และสุดท้ายก็คือในส่วนของที่ระลึกประจำจังหวัดกาญจนบุรีไม่ว่าจะเมื่อสักครู่ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดแล้วว่าเรามีเห็ดโคนแต่จังหวัดกาญจนบุรีมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผ้าขาวม้าไม่ว่าจะเป็นพลอยไพลินมีนินมีอะไรต่างๆ และสิ่งที่สำคัญก็คือพระเครื่องเรามีท่ากระดานเรามีอะไรต่างๆ ผมเชื่อมั่นว่าจังหวัดกาญจนบุรีจะสามารถตอบโจทย์ให้กับผู้สูงอายุได้มีความสุขให้มากที่สุดในช่วง 4 วันแล้วผมเชื่อมั่นว่าส่วนหนึ่ง 4 วันหลังจากจบการแข่งขันแล้วยังไม่กลับครับน่าจะท่องเที่ยวอยู่ต่อไปนั้นก็คือสิ่งที่เราคาดหวังในการดำเนินงานในครั้งนี้ครับ